โรงเรียนบ้านนาขาม ขอนำเสนอ วิดีทัศน์รายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรม สพฐ สภาพแวดล้อมโรงเรียนบ้านนาขาม โรงเรียนบ้านนาขามตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลนาม่อง อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร บริหารงานโดย นางสาวเพลินพิศ ดาศักดิ์ สถานการณ์เสี่ยง ปัญหาด้านคุณธรรมของโรงเรียน นักเรียนส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นักเรียนขาดความรับผิดชอบ เนื่องจากไม่ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากพ่อแม่ การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ หนึ่ง โรงเรียนจัดทำแผนประจำปี โครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรมที่เป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนมีการประชุมร่วมกันวางแผน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สอง โรงเรียนดำเนินการค้นหาปัญหา สาเหตุ กำหนดพฤติกรรมเชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สาม โรงเรียนมีการจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรม เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และปลูกจิตสำนึกจิตอาสาให้กับนักเรียน สี่ โรงเรียนจัดกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน โรงเรียนมีการบูรณาการกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน โดยการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม เข้ากับเนื้อหา ห้า นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และลงมือปฏิบัติโครงงาน ทำงานเป็นทีมโดยใช้กระบวนการกลุ่ม หก ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการ คุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยผ่านโครงงานหรือกิจกรรมอื่นๆ ครูผู้สอนทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรม เจ็ด มีโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน โรงเรียนมีผลงานโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก แปด โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย มีสถานที่ปลูกฝัง ปฏิบัติด้านคุณธรรม เก้า นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของนักเรียนทั้งหมด วิธีการกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ หนึ่ง การสื่อสารสร้างความเข้าใจ โรงเรียนมีการประชุมร่วมกัน ระหว่างผู้บริหาร ครู นักเรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความตระหนัก และความเข้าใจเรื่องโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สอง การสร้างแกนนำ โรงเรียนคัดเลือกครูแกนนำ เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ กระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม แล้วนำมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนครู และนักเรียนแกนนำ สาม ประชุมระดมสมอง การกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก สี่ การจัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ คุณธรรมเป้าหมาย หนึ่ง ความมีระเบียบวินัย สอง ความรับผิดชอบ สาม ความพอเพียง แผนผังความคิดโครงงานโรงเรียนคุณธรรมโรงเรียนบ้านนาขาม การกำหนดวิธีบรรลุเป้าหมาย โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ หนึ่ง การวางแผน การจัดทำโครงงานคุณธรรม โรงเรียนมีการประชุมวางแผนการดำเนินงาน กำหนดนโยบายในการพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียน ตามกลุ่มงานที่เกี่ยวข้อง และร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการ โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สอง การเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้บริหาร ครู และนักเรียน มีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งทางกาย วาจา ใจ ตามบทบาทหน้าที่และระเบียบวินัยของโรงเรียน สาม การพัฒนาสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรม มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมโรงเรียนให้มีบรรยากาศร่มรื่น สะอาด สวยงาม น่าอยู่ ปลอดภัย สี่ การบูรณาการคุณธรรมในการเรียนการสอน โรงเรียนให้ครูผู้สอนในรายวิชาพื้นฐาน ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ให้บูรณาการคุณธรรม เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน ห้า การบูรณาการคุณธรรมในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนสู่เป้าหมาย การสื่อสารสร้างความเข้าใจทั้งโรงเรียน เพื่อให้ทราบเป้าหมายและทิศทางในการดำเนินงาน ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ประชุมร่วมกันเพื่อให้ทราบปัญหาที่ต้องการแก้ไข และหาแนวทางการวางแผนแก้ไขปัญหา การสร้างแกนนำ ครู นักเรียน เพื่อเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย นักเรียนรวมกลุ่ม โดยมีครูเป็นที่ปรึกษาในการดำเนินการจัดทำโครงงาน การนิเทศติดตามภายใน และการนิเทศติดตามโดยผู้นิเทศ การส่งเสริมสนับสนุนและการเสริมแรงในรูปแบบต่างๆ การสร้างกลไกการมีส่วนร่วม ผู้บริหารให้โอกาสทุกกลุ่มมีส่วนร่วมในการให้ข้อมูล คำแนะนำ ร่วมทำ ร่วมแก้ไขปัญหา และร่วมชื่นชมความสำเร็จในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม การทบทวนหลังปฏิบัติงาน โรงเรียนได้ทบทวนวิเคราะห์หลังการปฏิบัติงาน ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โดยใช้โครงงานที่นักเรียนร่วมกันคิด ร่วมกันเลือก ร่วมกันทำ การบูรณาการคุณธรรมสู่การจัดการเรียนรู้ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกันระดมความคิด เพื่อสะท้อนผลการดำเนินงาน ตามคุณธรรมเป้าหมาย และคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยจัดทำโครงงานคุณธรรม ลงมือปฏิบัติกิจกรรมร่วมกัน มีการนิเทศติดตามประเมินผล และเสริมแรง เพื่อสนับสนุนในรูปแบบการให้รางวัล และกล่าวชื่นชมสร้างขวัญกำลังใจ การประเมินผล และการนำผลการประเมินไปพัฒนาในการดำเนินงาน จัดทำแบบประเมินสำหรับใช้ในการประเมินผลการดำเนินกิจกรรม สรุปผล สะท้อนผล และสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อนำไปพัฒนารูปแบบกิจกรรม วิธีการดำเนินงาน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การประชาสัมพันธ์ผ่านทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของโรงเรียน ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และมีส่วนร่วมในการพัฒนางาน ช่วยเหลืองานของโรงเรียนด้วยความเต็มใจ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร ผู้บริหารให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน จากกระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยใช้แนวคิด หลักการ รูปแบบและวิธีการที่หลากหลาย ให้ทุกคนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกในโรงเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของนักเรียน ผู้ปกครองเห็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของบุตรหลาน มีการพัฒนาตนเองด้านระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบในการเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนตระหนักและเห็นความสำคัญในการพัฒนาคุณธรรมให้กับนักเรียน เป็นเยาวชนที่ดีของสังคม และเข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ ผู้บริหารมีการวางแผนงาน โดยยึดตามแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน ครูเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนกิจกรรม และออกแบบกิจกรรมให้นักเรียนได้ปฏิบัติ และมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม นักเรียนมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการร่วมกิจกรรม และพร้อมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เป็นไปในเชิงบวก ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ ความก้าวหน้าที่เกิดขึ้น จากการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ก่อให้เกิดผลดีต่อโรงเรียน ทำให้ทุกกลุ่มมีส่วนร่วมในการทำงานทุกขั้นตอน มีการวางแผนการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ อย่างเป็นระบบ